ป๊าดอุ๋มน่ากินมื้อนี้คือเป็นตาแซ่บคักแท้
โอ้ยอิ๋มกะอีแม่เฮ็ดแซ่บบ่ซุมื้อนั่นล่ะ
ก็สั่นเฮากินเลยเนาะ
พี่อะอิ๋มเขาปั่นข้าวทาแล้วมื้อนี้
โอ้ยอุ๋มบ่เป็นหยัง เขาต่อให้
ป๊าดเพียตำบักหุ่ง
นี่ คุยตำบักหุ่ง ว้าว อืม อืม ปาดอิ่มคักเนาะอุ๋มแซ่บคัก อิ่มอิ่มจังสี่คันมีของหวานมาตบท้ายคือสิมีแห้งท้องเนาะอิ่ม อุ๋มเขาอยากกินข้าวแหม อุ้ยอิ่มสิกินข้าวได้จังไดเขาซ่อนกินของหวานแหมนางอันนี้บ่แม่นจังสันบ่แม่นจังสันเขาหมายถึง CowdeysLysine เฮ้ยอิ่มเขากินน้ำ
โอเค
อีแม่บอกว่าให้กินสองเม็ดถึงสี่เม็ดต่อมื้อสี่เม็ดแล้วนะอิมโอเค
กินเลย
อืม อืมไปพร้อมไปอิม อืมไป ว้าว อืมอืม แซ่บแซ่บคัก อืม อืมป้าอุ๋มนมเม็ดรสช็อกโกแลตนี่แซ่บอีหลี อิมตั้งแต่อีแม่ให้เฮากิน CowdeysLysine นี่เขารู้สึกว่าเฮานี่กินข้าวแซ่บมากกว่าเก่าแล้วบัดที่นี่น้ำหนักเฮาก็ขึ้นนำแม่นแล้วอุ๋มกะละเนาะก็เพราะว่า CowdeysLysine นี่มีไลซีนช่วยให้เจริญอาหารก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่กินข้าวแซ่บขึ้นแล้วก็กินอีหยังก็แซ่บไปเบิดเลย ทั้งแซ่บทั้งมีประโยชน์จังสิฝากกินเลยอิมโอเค อืม เจ้า อืม เอออิมเฮามาบำรุงสมองต่อกันเลยด้วย นมอัดเม็ด Cowdeys DHA อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนมอัดเม็ด CowdeysDHA ช่วยบำรุงสมองเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเฮ็ดให้เฮานี่สมองดีและก็ฉลาดนำเด้อุ๋มแม่นแล้วอิมเพื่อนๆคนใดที่กินข้าวบ่แซ่บและอยากกินข้าวแซ่บน้องอุ๋มอิมขอแนะนำ CowdeysLysine มีไลซีนช่วยให้เจริญอาหารและสำหรับผู้ใดที่อยากมีสมองดีสมาธิดีขึ้นน้องอุ๋มอิ๋มขอแนะนำนมอัดเม็ด Cowdeys DHA เด้อจ้าเด้อ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด Cowdeys และ Facebook Cowdeys เด้อจ้าเด้ อ กินต่อไม่รอแล้วนะสี่เม็ดนะจ๊ะเด้อ เอามาเลยจ้า
จ้าอืม หนึ่งสองสาม สี่
สี่จ้า
หนึ่งสอง ว้าว หืมหอม อืม อืม อืมแซ่บ